น้องตอบคำถามไม่ดีนะ ยังไงเนี่ยจะมงนะ ตอบคำถามแล้วคงไม่ได้หรอก สวยนะ แต่ไม่มงหรอก ตอบคำถามไม่ได้
ยินดีกับคำว่าล็อกมง แต่บางคนก็เอาไปตีความหมายว่าล็อกมงเป็นลอลิงอย่างเงี้ย
อืมหนูใส่ชุดครั้งแรกหนูแบบชอบแอบไปร้องไห้อะไรเงี้ย
จริงเหรอ
ใช่ หนูหนูชอบแอบไปร้องไห้ว่าแบบเวลาหนูจะทำอะไร เวลาไปเดินหรือว่าทำอะไรแล้วเนี่ย หนูชอบทำอะไรที่มันแบบทำให้สุดอะไรเงี้ย แล้วหนูทำไม่ได้ หนูชอบหงุดหงิดกับตัวเองอะไรเงี้ย หนูก็เลยชอบไปร้องไห้เวลาแบบซ้อมเดินเสร็จแล้วแบบกลับห้องไปก็ร้องไห้ว่าแบบนอยกับตัวเองว่าทำไมแบบเดินเหยียบชุดอยู่นั่นแหละ
เผื่อใจมาว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นก็ได้ สมมติถ้าไม่ได้มงจะกลับมาประกวดใหม่ไหม
เราไม่ควรที่จะทำร้ายกันค่ะ เพราะว่าความรักคือการให้
พูดเหมือนคนมีประสบการณ์ทางด้านความรักเลยอ่ะ
พูดได้ไหมพี่จี แต่หนูไม่ได้โดนทำร้ายนะคะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Morning นะคะ อยู่กับ
Morning ค่ะ
น้องร็อคขวัญลดา
ต้องขออนุญาตใช้คำว่า Miss Tiffany The Next Level สองพันยี่สิบ ค่ะ
เอ๊ะเอากับนางสิพี่อยากรู้ว่า moment ความรู้สึกที่เราแบบว่าลืมตามาตอนเช้าวันแรกอ่ะ มันเป็นยังไงคะ มันบอกว่าพระอาทิตย์มันดวงใหญ่กว่าเดิมไหมแสงนอกหน้าต่างมันสว่างกว่าเดิมไหม
อันนี้เราเอาความจริงไหมคะ
เอาความจริงเลยค่ะ
ความจริงก็คือตื่นมาแบบจะไปกินข้าว แล้วพอลงไปปุ๊บบอกว่า เอ้า เดี๋ยวจะมีตอนเช้าจะมีแบบ breakfast มาอะไรตอนนี้คือมันก็แบบทุกอย่างมันเป็นเหมือนแบบเซอร์ไพรส์หมดเลยค่ะ ในตอนนั้นคือแบบแอบตกใจดีไม่ออกไปกินข้าวข้างนอกแล้ว กลัวว่า
<laughs> ที่เขาบอกกันว่าแบบมันเหมือนความฝันเฮ้ยมันจริงหรือเปล่า ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากอ่ะ มันเป็นแบบนั้นไหมคะลูก
มันเป็นแบบนั้นจริงๆค่ะ คือในช่วงระยะที่เวลาที่ซ้อมค่ะ วันสองวันที่ซ้อมกับ blocking กับเวทีอะค่ะ นานมาก เรารู้สึกว่ามันเหนื่อย แล้วก็มันก็สนุกด้วยอะค่ะ แต่พอเราประกวดจริงแล้วทุกอย่าง ทุกอย่างอะคือมันรันไปไวมากจริงๆ คือประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงคือเสร็จแล้ว คือทุกอย่างแบบมันเร่งไปหมดเลย แล้วคือมัน มันทำให้เราแบบพยายามตั้งใจทำในทุกวินาทีนั้นให้มันดีที่สุดค่ะ มันก็เลยเหมือนแบบเราจดจ่ออยู่กับการประกวด เราไม่ได้รู้ว่าเหมือนคล้ายๆความฝัน เพราะว่าเราแบบเหมือนกดจิตอยู่กับสิ่งสิ่งนี้ประมาณแบบสองชั่วโมงอะค่ะ
แล้วหลังประกวดจบก็ต้องสัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเยอะแยะมากมาย
ใช่ค่ะ
เห็นว่ามีการแอบหยิกตัวเองด้วยว่าแบบนี่มันไม่ได้ฝันไปใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ แอบหยิกตัวเอง กลัวแบบว่า อุ๊ย พรุ่งนี้แบบว่าล็อกไม่ได้แล้วนะ คืนนะ คืนรางวัล อะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
จริงเหรอ หนูกลัวเขาแบบว่า เฮ้ย แบบจู่ๆแบบสะดุ้งแล้วแบบอ้าวตื่นขึ้นมาอ้าวเราต้องไปซ้อม
สะดุ้งตื่นขึ้นมาใช่ ใช่ ใช่ กลัวค่ะ กลัว แต่มันก็คือความจริงแล้วนะคะตอนนี้
เออ
สัมผัสได้
เป็นมงกุฎที่สัมผัสได้นะคะ
ใช่ค่ะไม่ใช่มงกุฎทิพย์ ไม่ใช่มงทิพย์
ตอนที่เราแบบว่าเก็บตัวมีเคยแอบฝันนะแบบเฮ้ยฉันอาจจะได้เป็นมิสทิฟฟานี่แน่เลย
ไม่เคยเลยค่ะ ไม่เคยฝันว่าตัวเองจะได้เป็นแบบฝันนอนแล้วฝันแบบนี้ใช่ไหมคะ
อืม
ไม่เคยฝันแบบนอนแล้วฝันแต่พยายามแบบนึกภาพเองตลอดแบบหนูจะให้วันวันหนึ่งจะให้เวลาตัวเองประมาณสักสามถึงห้านาทีค่ะเปิดเพลงอะไรก็ได้ที่เราชอบแล้วนึกภาพว่าบนเวทีฉันจะต้องเดินแบบนี้ต้องทำแบบนี้อะไรยังไงเหมือนการคิดภาพไว้ก่อนว่าฉันจะได้ต้องได้ได้รางวัลตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนการเป็นการวาดภาพเป้าหมายของเราไว้ก่อนในทุกๆวันนะคะ
อืม
ถ้าภาพชัดเจนที่สุดก็คือถ้าเราได้ซ้อม blocking แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราก็จะหลับตาแล้วเราก็จะนึกภาพว่า opening เราจะต้องเดินแบบนี้ เปลี่ยนชุดราตรี ประกาศเข้ารอบ speech เดินชุดว่ายน้ำคือเราจะนึกนึกนึกตลอดว่าในแต่ละอย่างคือมันจะต้องเป็นแบบไหน พอร็อคจำได้เลยว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ดอะเรากลับมาห้องเราก็หลับตาแล้วก็นึกคิดว่าวันที่ ยี่สิบแปด จะทำอะไรบ้างทำอะไรยังไงบ้างค่ะ คือมันเหมือนเป็นการแบบคล้ายๆกับการสะกดตัวเองว่าแบบเราจะต้องทำแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม ความรู้สึกแบบความกดดันความเครียดอะตอนช่วงแรกๆอะที่พี่แบบแอบสังเกตได้อะหลังๆมันไม่ค่อยมีเออหนูไปทำยังไงมาถึงแบบไม่เครียดแล้วดูแบบร่าเริงกว่าเดิม
หนูว่าเราก็ต้องเข้าใจตัวเองค่ะ คือหนูว่ามองว่าทุกคนน่ะกดดันกดดันได้แต่เราต้องหาวิธีที่มันเข้าใจกับความกดดันแล้วก็เราต้องมีวิธีปรับตัวให้ได้มากที่สุดเพราะว่าในตอนนั้นมันก็ใกล้วันประกวดแล้วจริงๆอะค่ะเรามองว่าที่เรากดดันน่ะเราต้องดูว่าเรากดดันเรื่องอะไรมันเป็นจุดบกพร่องของเราหรือว่ากดดันจากในเรื่องของคำพูดของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูแล้วก็วิเคราะห์ว่าสิ่งไหนที่เราฟังหรือว่าเราดูเนี่ยเราสามารถปรับได้หรือเปล่าค่ะ
อืมแล้วคำพูดไหนที่หนูรู้สึกว่าหนูเผลอไปอ่านหนูเผลอไปได้ยินแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยคำเนี้ยมันทำให้เราเครียดและกดดันจังเลย
จะมงนะตอบคำถามแล้วคงไม่ได้หรอก
หนูไปอ่านเจอที่ไหนลูก
ก็บางทีเขาก็แบบมามาแบบเห็นเห็นอะไรเงี้ยพอก็กดเข้าไปดูบางทีแบบจากเพจต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ที่ลงหนูก็กดเข้าไปดูในคอมเมนต์เขาบอกว่าสวยนะแต่ไม่มงหรอกตอบคำถามไม่ได้
คนปรามาสหนูเรื่องของการพูดใช่ไหม
ใช่ค่ะหนูก็ฝึกพูดแต่หนูไม่ค่อยฝึกพูดเท่าไรเพราะว่าเวลาอยู่ในกองค่ะเราก็ต้องพูดกับเพื่อนๆนางงามอยู่แล้วแต่ในที่เราเตรียมมาที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับความรู้ในเรื่องต่างๆเงี้ยเราก็เก็บไว้ส่วนหนึ่งหนูมองว่าการที่จะเป็นคนที่พูดให้ดีได้เราต้องแบบมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างที่ดีก่อนพูดกับเพื่อนในกองเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเวลาเราพูดบนเวทีแล้วเราก็จะคุ้นชินในเรื่องของน้ำเสียงคือ ข้างล่างเราใช้น้ำเสียงแบบไหนบนเวทีเราก็ต้องเป็นเสียงแบบนั้นมันจะแบบมันจะทำให้เรามันดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ดูไม่แบบไม่พยายามมันจะดูแบบคล่องแล้วก็ดูเป็นชีวิตจริงของเราเหมือนเราพูดอยู่กับเพื่อนพูดให้เพื่อนเราฟังค่ะบนเวที
แล้วทุกครั้งที่หนูพูดอ่ะมันจะต้องมีวลีเด็ดวลีฮิตทุกครั้งเลยตั้งแต่ตอนปีสองพันสิบเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
ใจเขารวยมากกว่าเงินที่เขามี
ไม่ว่าจะมีเงินเยอะหรือมีเงินน้อย ต่อให้เขาแบ่งปันให้ผู้คนอื่นๆ ร็อคคิดว่าใจเขารวยมากกว่าเงินที่เขามีค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่อยากรู้อันนั้นมันออกมาสดๆเลยมะหรือแบบเคยแอบแบบว่าซ้อมแล้วเราอุ๊ยไปตรงนั้นมันก็จดแล้วก็อ่ะเพื่อเอามาใช้
อันนี้เป็นออกมาสดๆเลยค่ะ ไม่เคยมีโค้ดหรือว่าคำคมไหนที่เป็นอันนี้เลยค่ะ
ว้าย
ใจเขารวยมากกว่าเงินที่เขามีไม่เคยมี คือหนูคิดขึ้นมาสดๆ หนูเอาประมวลจากคำถามที่เขาถามแล้วก็พูด คือคำนั้นมันอยู่ดีมันก็พูดออกมาเอง คือคำถามเขาถามว่าคนรวยต้องมีเงินเท่าไหร่แล้วเพราะอะไร คือตอนนั้นน่ะ คือหนูก็วัดค่าของเงินไม่ได้ใช่ไหมคะว่าเงินคุณค่าของเงินแต่ละคนน่ะ บางคนมีพันหนึ่งก็ถือว่าเยอะมากแล้ว บางคนมีหมื่นหนึ่งใช้วันเดียวก็ไม่ก็ไม่พออะค่ะ หนูมองว่าเงินแต่ละบาทกับแต่ละคนมันไม่เท่ากัน หนูก็เลยตอบว่าไม่ว่าจะมีเงินเยอะหรือมีเงินเท่าไหร่อะ ถ้าเรารู้จักแบ่งปันรู้จักการให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใจเขารวยมากกว่าเงินที่เขามีค่ะ
โอ้ my god ตอบกี่ครั้งก็คือปังมากคือมันมาจากความรู้สึกของเราจริงๆ
ใช่มันมีใช่มันมามันมาจากความรู้สึกข้างในของหนูว่า หนูคิดว่าตอนนั้นหนูคิดว่าถ้าหนูรวยหนูจะเอาเงินไปทำอะไรแค่นั้นค่ะ
จนกระทั่งก่อนที่จะเข้ากองวันที่หนูเปิดตัวว่าหนูจะมาสมัคร
ค่ะ
Miss Tiffany Universe สองพันยี่สิบ
ค่ะ
ก็มีอีกแล้ววลีนี้
หนูมีแฮชแท็กว่าขวัญลดามาเพื่อมงค่ะ
ขวัญลดามาเพื่อมง เล่าที่มาที่ไปหน่อยสิว่ามันมาตอนไหนแล้วมันมาได้ยังไง
อันนี้คือมาตอนไลฟ์สดค่ะ คือตอน คือการประกวดในปีนี้นะคะ จะให้นางงามไลฟ์สด หนึ่ง วันต่อ หนึ่ง คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันละหนึ่งชั่วโมงไลฟ์สดไปเลย พูดเรื่องอะไรก็ได้ คือในตอนนั้นน่ะ หนูอะจะตั้งแฮชแท็กให้กับตัวเอง หนูอะคิดมาก่อนแล้วว่าจะเอาตั้งอะไรดีนะอะไรอย่างเงี้ย ขวัญลดา ขวัญลดามาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็คิดว่าเรามาประกวดในทีนี้เราก็มาเพื่อมง มาเพื่อหวังที่จะได้รางวัลชนะเลิศ หนูก็เลยใช้คำนี้อะค่ะ คำว่าขวัญลดามาเพื่อมงค่ะ
เป็นคำพูดที่แรงนะฮะแบบว่าชัดเจนมาก
ใช่ๆ มัน มันต้องชัดเจนค่ะ หนูมองว่าการพูดอย่างเงี้ย หนูมองว่าทุกคนทั้ง สามสิบ คนก็สามารถพูดได้หมดว่าตัวเองมาเพื่อมง มันเป็นคำพูดที่ปลุกพลังให้กับตัวเอง ทำให้เราแบบมีพลังฮึกเหิมว่าเราอะวางเป้าของเราไว้แล้วว่าเรามาเพื่อมง แล้วหลังจากที่พูดไปแล้วเราจะแบบเราจะ drop ไม่ได้เลยค่ะ เราต้องทำให้ได้เหมือนกับสิ่งที่เราพูดไว้ค่ะ
แล้วระหว่างทางอ่ะเห็นแบบว่าก็มีความเครียดด้วยเหมือนกันมีความแบบว่านอนน้อยอะไรอย่างเงี้ยเอาตรงๆมันเครียดไหมลูกระหว่างการสมัครจนกระทั่งมาวันประกวดวันสุดท้ายอ่ะ
เครียดค่ะ เครียด กดดัน กดดันแบบว่าหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ หนูเคย เวลาหนูชอบตอนที่เขาแบบจับมือกัน นางงามจับมือกันแล้วกรี๊ดเสียงดัง ๆ โอ้ หนูเป็นคนหนึ่งที่จะกรี๊ดเสียงดังมาก แบบกรี๊ดออกมาสุดเลยค่ะ ว่าแบบมันเหมือนต้องปล่อยนิดนึงค่ะ แบบกรี๊ดออกมาเลย แล้วหลังจากนั้นน่ะ คือเราก็ อะ เชื่อในพลังของตัวเองแล้วว่าหลังจากเนี้ยเราจะต้องเต็มที่กับมันในทุกๆวันบนเวที คือมันแบบสำหรับหนูคือมันแบบหนูอยากกลับมาเพื่อแบบสิ่งนี้จริง ๆ ค่ะ
อืมยกตัวอย่างเช่นวันที่พี่เกดเขาบูม
ค่ะ
ว่าสู้ไม่สู้
ใช่ซึ่งไม่สู้แล้วโอ้โหวันนั้นคือแบบนางงามทั้งสามสิบคนนี่แบบ
อืม
มันเป็นภาพที่ได้เห็นได้เลยว่าทุกคนแบบมีพลังที่ส่งออกไปให้คนดูได้เห็นว่าแบบพวกเราแบบมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นจริงๆค่ะ
สู้แม้กระทั่งแบบอยู่ในชุดโพเอม
ชุดรัดร่างแล้วแบบ
ขึ้นยันแม่
แขนตรงเนี้ยค่ะเหมือนเป็นห่อเป็นห่อเลือดแล้วค่ะแบบถอดเสื้อออกเอาแบบเป็นรอยแดงเหมือนใส่ชุดแบบหนูเรียนนาฏศิลป์ไทยอะใส่ชุดรัดเครื่องโขนนะคะเหมือนกันเลยค่ะใส่ชุดโพเอมเป็นรอยตึ้งตื้อตรงข้อพับ
ค่ะ <laughs>
แต่เราก็หนูมองว่าแบบความบางทีความสวยมันไม่ได้มันไม่ได้มากับความสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมงกุฎหนักแค่ไหนหนูก็พร้อมที่จะรับกับมันใช่ไหม
ใช่ค่ะ หนูอะเคยสงสัยมาตลอดว่าทำไมพี่เดียถึงชอบถอดมงกุฎเวลาอะไรอย่างเงี้ยแบบเวลาทำผมเสร็จปุ๊บชอบถอดมงกุฎวางอะไรอย่างเงี้ยทำแบบทำไมไม่ไม่อยากใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่าพอหนูได้ใส่แล้วอ๋อหนูเข้าใจพี่เดียแล้วค่ะว่าทำไมพี่เดียถึงแบบว่าเออแบบให้ช่วงเวลาของการใส่อยู่บนหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าน้องแอบหนักค่ะเวลาใส่ปุ๊บแบบตอนที่หนูทำผมค่ะคือหนูไม่ได้ตีโป่งหรือว่าอะไรหนูปาดเรียบแล้วตรงเนี้ยค่ะคือเวลามงกุฎวางไว้มันจะแบบมันจะกดแล้วเป็นบุ๋มลงไปเลยอะค่ะเราต้องต้องเปลี่ยนจุดตลอดเวลาพอเราตอนแรกใส่ตรงนี้ตอนรับมงพอไปงาน
อืม
after party ขยับมาตรงนี้แบบเปลี่ยนจุดความเจ็บอะค่ะ บอกเลยว่ากว่ามงจะลงมันไม่ใช่เรื่องง่ายและหลังจากรับมงแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันค่ะมงกุฎมันไม่ทุกคนเห็นว่ามันสวยงามแต่สิ่งมากไปกว่านั้นมันก็คือหน้าที่ที่เราต้องทำหลังจากนั้นใครจะไปรู้ว่าเห็นมงกุฎสวยๆอยู่บนหัวสาวงามทุกคนแบบไม่มีใครรู้ว่ามันแบบจะมีความแบบเจ็บขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม นี่หนูเป็นคนพูดเก่งเหมือนกันนะเนี่ย ถามคำถามเดียวปั๊บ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 
<laughs> โยงให้
<laughs> แล้วก่อนหน้านี้คนก็แบบชอบคิดว่าหนูแบบเข้าถึงยากถูกไหม
ค่ะใช
แล้วก็น่าจะต้องเป็นลูกคุณหนู
่
จนกระทั่งแบบพี่ทำคลิป
ค่ะ
พี พี Talk อ่ะ แล้วมารู้ว่าหนูเป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านยำพี่แบบตายแล้ว ฉันมองเด็กคนนี้ผิดไป เด็กคนนี้เป็นเด็กที่สู้ชีวิตและเข้าถึงง่ายมาก
ค่ะ
อืม แล้วตาใสเป็นประกายแบบพร้อมที่จะเรียนรู้ทุกอย่าง
ค่ะ
แล้วหลังจากนี้ก็คือจะเป็นเด็กเสิร์ฟไหมคะ หรือว่า
ก็
อาจจะต้องขอพักงานนิดนึง
ขอไปขอบคุณสื่อก่อนนะคะเดี๋ยวถ้าเรามีเวลาเนี่ยเย็นๆหลังจากขอบคุณสื่อเสร็จอาจจะแวะไปได้ค่ะที่อีเปียนะคะใครว่างก็ไปเจอกันได้นะคะ
หนูรู้ไหมว่ารุ่นพี่หนูอย่างเดียฤทัยปริยา เขาเคยเป็นพนักงานที่บิ๊กซี
ใช่ค่ะเคยฟังอยู่ว่าพี่เขาเคยเคยเล่าให้ฟังเคยดูตามรายการตอนที่พี่เขาไปขอบคุณสื่อเหมือนกันค่ะบอกเลยว่าทุกคนเห็นภาพความสวยของสาวงามค่ะบางครั้งมันอาจจะเป็นแค่ภาพเบื้องหน้าในตอนนั้นในบริบทนั้นแต่ก่อนหน้านี้ไม่มีใครรู้ว่าเขาผ่านอะไรมาบ้างค่ะ
อย่างของหนู หนูก็เป็นเด็กเสิร์ฟ หนูก็ผ่านการทำงานหนักมาก่อน
ใช่หนูมองว่าชีวิตของคนเรามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะทุกคนน่ะค่ะหนูมองว่าไม่ว่าจะเกิดมาเป็นเพศอะไรก็ตามขอให้ทุกคนน่ะค่ะมีนักสู้มีความเป็นนักสู้ในตัวเองมีความแบบตั้งใจในในสิ่งที่ทำมีความมุ่งมั่นในสิ่งที่ทำหนูมองว่าถ้าเรามีเป้าหมายเรามุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็มีความกล้ายังไงมันก็สำเร็จค่ะ
อืม
หมายเลขสิบค่ะ
แล้วบนเวทีกำเนิดวลีฮิตอีกแล้ว ตอนที่เป็นช่วง off scene
ค่ะ
คนในทีวีไม่เห็นนะคะ แต่ว่าคนในฮอลจะเห็นแล้วก็ได้ยินตอนที่พี่ปันปันเขามาถามว่า
ใช่ใช่ค่ะ
อยากจะพูดอะไรกับทุกๆคนที่ดูอยู่ที่บ้านบ้างครับ
พี่ฟิล์มมีบ้านมีรถมีมงกุฎใช่ไหมคะ บ้านร็อคก็มีแต่รถกับมงกุฎร็อคจะมาเอาปีนี้ค่ะ
ยังไงฮะ บ้านหนูมีแล้ว
บ้านหนูมีแล้ว แต่รถกับมงกุฎหนูจะมาเอาปีนี้ค่ะ
ว้าย เวลาคนที่แบบว่ามีจุดมุ่งหมายอะไรที่มันชัดเจนแล้วก็แรงๆอ่ะ ผลงานมันก็จะออกมาแบบว่าปั๊วะปังแล้วก็แรงสมกับที่เราประกาศเอาไว้
ใช่มันต้องปั๊วค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ มันต้องเป็นแบบนั้น ถ้าเราประกาศไปแต่เราหน่อมแน้ม เราไม่ได้แบบมีความเชื่อในเป้าหมายที่เราวางไว้จริง ๆ ต่อให้เราพูดไปขนาดไหน ภาพมันก็จะแบบไม่สมเหตุสมผลกันน่ะค่ะ ดังนั้นน่ะค่ะ หนูว่ามัน มันก็ เราต้องพูดเพื่อเป็นการสร้างพลังให้กับตัวเอง เป็นการแบบปลุกพลังข้างในในตัวเราค่ะ
อืม แล้วหนูมีความเชื่อว่าหนูจะต้องเป็น Miss Tiffany มานานหรือยังหรือว่าเพิ่งมามีความเชื่อตอนที่แบบจะมาสมัครอ่ะ
หนู หนูมีความเชื่อว่าอยากจะเป็นนะคะ แต่ในตอนนั้นน่ะ คือมันมีกฎว่าห้ามให้คนที่ได้รองกลับมาประกวด คือหนูจำได้ว่าในปี สองพันสิบเจ็ด อะ หนูเคยคิดว่าจะแบบถ้าไม่มีกฎหนูจะกลับมาเลยนะคะ ปี สองพันสิบแปด แต่คือก็ไม่สามารถกลับมาได้เพราะว่ามีกฎ
อืม
แต่พอได้เปิดโอกาสตรงนี้มันทำให้สิ่งที่เราคิดไว้อะค่ะ มันเป็นจริง แล้วก็เลยกลับ ได้กลับมาประกวดอีกครั้งหนึ่งจนมาถึงทุกวันนี้ ดังนั้นน่ะ หนูมองว่าถ้าโอกาสมันมาแล้วอะค่ะ อย่ากลัวที่จะลงมือทำ อย่ากลัวว่าเข้าไปประกวดแล้ว หรือว่าจะทำงาน หรือว่าจะทำอะไรก็ตาม อย่ากลัวว่ามันจะไม่สำเร็จ อย่ากลัวว่ามันจะมีสิ่งผิดพลาดระหว่างทางที่จะเกิดขึ้น หนูมองว่าสิ่งผิดพลาดอุปสรรคมันจะทำให้เราได้เรียนรู้กับตรงจุดๆนั้น แล้วเราก็สามารถพัฒนาจนมาถึงในตอนนี้ที่สำเร็จค่ะ
อืม พี่รู้ว่าหนูอยากเป็น Miss Tiffany มานานแล้ว
ค่ะ
แต่พี่ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าแล้วระหว่างที่เราเก็บตัว เราแอบมีแบบ moment ที่เผื่อใจมาว่า เราอาจจะไม่ได้เป็นก็ได้
ก็มี มี มีบ้างค่ะ บาง ตอนที่หนูแบบจับมือกับน้อง น้องตาล ตอนนพมาศ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เออ น้องก็สวยนะ อะไรอย่างเงี้ย น้องก็คือแบบเหมาะสม อะไรอย่างเงี้ย ฉันจะทำวิธีไหนดีนะให้ฉันโดดเด่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบทำยังไงให้มันเหมาะสมกับตำแหน่งจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือหนู ตอนที่หนูมาซ้อมอะค่ะ คือหนูเคยพูดไว้ว่า หนูจะไม่พูดค่ะว่าหนูอยากได้ตำแหน่งนี้ แต่หนูจะทำตัวให้เหมาะสมกับตำแหน่งให้มากที่สุดค่ะ
อืม อันนี้แอบถามแบบ insight นิดนึงนะตอนที่เราแบบเผื่อใจว่า
ค่ะ
แล้วถ้าไม่ใช่เราอะ ในใจหนูมีคิดมาว่าแบบ ถ้าไม่ใช่เรา คนไหนอะที่มีโอกาสใกล้มงรองจากเรา
ใกล้มงรองจากหนูหนูก็ว่ามองเป็นน้องตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องตาลโดยส่วนตัวหนูชอบอีกคนนึงก็พี่บอสพี่บอสผิวสีหมายเลขเจ็ดหนูมองว่าเขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นทำทุกวันดีมากๆชุดเก็บตัวของพี่บอสคือสวยมากทุกวันทุกชุดคือวันหนึ่งค่ะคืออย่างไปขอบขอบคุณออกรายการเพื่อเป็นการโปรโมทกองประกวดนะคะ มีวันหนึ่งมีสามรายการหนูก็ใส่ไปชุดเดียวสามรายการเลยรวดเดียวพี่บอสไปสามรายการไปสามรายการเปลี่ยนสามชุด
โอ้ my god เป็นมิสแฟชั่นประจำก่องเหรอ
หนูมองใช หนูมองเห็นหนูหนูชอบมากเห็นพี่บอสแบบเปลี่ยนชุดทุกครั้งแล้วรู้สึกว่าแบบอุ๊ยพี่เขาแบบมีความเป็นนักสู้เขาแบบเขาเหมือนเขาเขาไม่ได้มาเล่นๆนะคะคือเขามีความตั้งใจคือเราเห็นเลยว่าแบบพี่เขาแบบมีความเป็น fighter ในตัวเองสูงมากค่ะ
อืม พี่ถามตามตรง นางงามอ่ะหลายๆคนน่ะก็ชอบแบบมีการแบบว่าเช็คโพลจากสำนักนั้นจากสำนักนี้
ค่ะค่ะ
หนูมีแอบไหมแบบว่าขอลองฟังนิดนึงขอลองดูก่อนว่าตอนเนี้ยคนมองฉันไปถึงตรงไหน
ใกล้ถึงวันแล้วค่ะจะดูเป็นรูปมากกว่าดูเป็นโพลที่เขาตั้งไว้มาแล้วว่าแบบขึ้นรูปว่าคนนี้มงคนนี้รองหนึ่งรองสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางทีก็จะมีคนแท็กมาให้ใน ไอ จีเอง
ใช่แท็กอยู่แล้วยังไงเราก็ต้องเห็นอยู่แล้วเราไม่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามองเราจะไม่เห็น
<laughs>
เราเลื่อนไปในหน้าฟีดใน Facebook อะไรเงี้ยเราก็ต้องเห็นอยู่แล้วบางคลิปก็เปิดไปดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบน้องตอบคำถามไม่ดีนะยังไงเนี่ยน้องไปแบบถ้าเป็นแบบนี้ยังไงก็ไม่มงอะไรอย่างเงี้ยหนูก็พยายามปรับให้มันดีที่สุดคือเราก็สิ่งไหนปรับได้เราก็ปรับนะคะสิ่งไหนเราปรับไม่ได้เราก็ต้องปล่อยนะคะ
โอ้ my god เนี่ย มารีมาอีกแล้ว
<chuckles>
คำพูดคำนี้มาอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม มารีใหม่
ใช่ค่ะ
สิ่งไหนปรับได้ก็ปรับสิ่งไหนปรับไม่ได้
ปรับ ก็ปล่อยค่ะ
ก็ต้องปล่อย เช่น พี่รู้สึกว่าพี่สวยน้อยลง เวลาพี่อยู่กับร็อค
ค่ะ
ก็จะปรับในการไปหาหมอ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าพี่อยากสูงเท่าร็อค
ค่ะ
พี่สูงไปไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วพี่ก็ต้องปล่อย
ใช่ใช่ค่ะใช่
เออ
เรามาสร้างจุดเด่นให้ตรงอื่นที่มันสามารถพัฒนาได้จริงดีกว่าอย่างเช่นแบบจุดไหนที่มันเราพัฒนาไม่ได้แล้วหรือว่ามันมันเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้จริงๆอะอย่างเช่นจากวันเนี้ยสูงร้อยเปรียบเทียบจากคนอื่นนะคะสูงร้อยหกสิบห้าจะไปเป็นสูงร้อยเจ็ดสิบอย่างเงี้ยแน่นอนว่าถ้าไปยืดกระดูกอะไรเงี้ยถามว่ามันมีไหมมันมีแต่ในเรื่องด้วยถ้าเรามีงบประมาณมีปัจจัยที่พอหนูมองว่ามันก็ทำได้แต่หนูมองว่าถ้าเราเป็นคนหนึ่งเราก็ต้องเชื่อในความเป็นตัวเองค่ะว่าเราต้องมีความมั่นใจค่ะต่อให้เราตัวเล็กแล้วก็ต้องมีความเป็น fighter เหมือนอย่างเดมี่ลีอย่างเงี้ยค่ะคือเขาตัวเล็กแต่เขาพยายามส่งพลังว่าเขาแบบอยู่บนเวทีอะค่ะเขาตัวใหญ่มากเขาส่งพลังให้คนดูทุกคนได้เห็นว่าเขาเนี่ยคือเป็น Miss Universe ค่ะ
โอ้โห แล้วพี่อยากรู้ว่าด้วยการตอบคำถามของหนูอ่ะหนูแบบไปฝึกมาจากไหนหนูไปเตรียมความพร้อมยังไงคนสบประมาทหนูเยอะมากว่าหนูแบบเป็นสาย pattern
ค่ะ
ตามที่ Beauty Mom ได้บอกวันออดิชั่นหนูไปปรับไปแก้ยังไงอะคะ
ค่ะ หนูว่าสิ่งสิ่งเนี้ยมันปรับง่ายที่สุดหนูว่าความเป็น pattern น่ะมันมันค่อนข้างที่จะยากเพราะว่าเราต้องเรียบเรียงมาก่อนว่าต้องขึ้นต้นแบบนี้อะไรยังไงแต่สิ่งที่ไม่เป็น pattern เลยก็คือถามยังไงก็ตอบอย่างนั้นคือมันง่ายมันง่ายกว่าการตอบเป็น pattern อีกคือเราก็ตอบจากความรู้สึกของเราจริงๆตอบจากความเข้าใจตอบออกมาจากข้างในว่าเราคิดแบบไหนก็ตอบแบบนั้นหนูมองว่าการตอบที่ไม่เป็น pattern น่ะมันง่ายกว่าการตอบแบบเป็น pattern ค่ะเพราะว่ามันต้องเรียบเรียงว่าจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยหนูมองว่ามันง่ายกว่าเพราะว่าเขาถามมาแล้วก็ตอบไปแค่นั้นจบค่ะ
อืม อืมยกตัวอย่างเช่นคำถามในรอบห้าคนสุดท้าย
หากคุณมีคนรักแต่ความสัมพันธ์เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง มีหนำซ้ำคนรักของคุณเริ่มทำร้ายร่างกายคุณ คุณจะมีวิธีรับมือกับปัญหานี้อย่างไร
ร็อคจะมีวิธีการจัดการปัญหาตรงนี้นะคะ โดยการแจ้งตำรวจค่ะ ร็อคมองว่าปัญหาตรงนี้การที่เรารักกันเราไม่ควรที่จะทำร้ายกันค่ะ เพราะว่าความรักคือการให้ ความรักคือการมอบสิ่งที่มีความสุขให้แก่กัน ดังนั้นปัญหาตรงนี้มันจะเกิดขึ้น เราสามารถแก้ปัญหาได้โดยการแจ้งตำรวจ ดังนั้นตำรวจจะเป็นคนช่วยเราได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใช่หนูก็ต้องแจ้งตำรวจคือมันแบบมันเป็นชีวิตจริงจะให้หนูแบบไปสู้กับเขาหนูคงแบบผู้ชายก็คงสู้แรงเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
มันเป็นหนทางเดียวที่แก้ไขได้แก้ไขสถานการณ์ได้ในตอนนั้นเลยก็คือการแจ้งตำรวจค่ะให้ตำรวจเป็นคนช่วยแล้วกันค่ะในเรื่องนี้
แล้วพี่ชอบคำพูดที่หนูพูดบอกว่าเพราะหนูเชื่อว่าความรักที่แท้จริงก็คือการให้ไม่ใช่การทำลายกัน
ค่ะ
พูดเหมือนคนมีประสบการณ์ทางด้านความรักเลยอ่ะ
พูดได้ไหมพี่จี้แต่หนูไม่ได้โดนทำร้ายนะคะ
ว้า
<laughs> หนูไม่ได้โดนตีนะคะ
แต่มันเป็นความบริสุทธิ์ทุกคนน่ะแอบมีแบบหัวเราะอ่ะแต่ไม่ได้หัวเราะในแง่แบบ negative นะหัวเราะในความแบบความบริสุทธิ์ของน้องอ่ะ
เราสามารถแก้ปัญหาได้โดยการแจ้งตำรวจดังนั้นตำรวจจะเป็นคนช่วยเราได้ค่ะ
การแจ้งตำรวจรอด ชอบชอบการ
ไม่สอนอ
การจัดการปัญหาโดยการแจ้งตำรวจ
น้องจะแจ้งตำรวจ
ตอนแรกหนูใช่ <laughs> ตอนแรกหนูแอบต่อไปมันจะมีความเป็น comedy มันแบบจะมีตลกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่หนูมองว่าเออตอบไปแล้วมันคือเรื่องจริงอ่ะเออมันคือเรื่องจริง
มันคือเรื่องจริงจริงๆดังนั้นหนูจะแจ้งตำรวจค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> ระหว่างคำถามอ่ะรอบห้าคนกับรอบสามคนอันไหนยากกว่ากัน
ห้าคนยากกว่าค่ะเพราะว่ามันเป็นคำถามที่แบบเฉพาะเจาะจงเลยว่าต้องตอบเป็นคำถามเฉพาะเจาะจงในเนื้อคำถามของมันอยู่แล้วมันไม่ได้ถามกว้างอะไรเงี้ยค่ะถามแบบไหนก็มันเหมือนต้องมีมีคำตอบได้ ประมาณนึงอะไรเงี้ยคือมันเป็นคำถามที่เขาถามมาในเรื่องเรื่องนึงไม่ได้ถามกว้างเท่าไหร่ค่ะแต่ในคำถามสามคนก็จะถามกว้างๆใครจะตอบเรื่องอะไรก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของการตอบและมีวลีเด็ดอันใหม่
มานะมานีปิติชูใจทำไมถึงมีแค่เพศหญิงและเพศชายทำไมถึงไม่มีเพศอย่างพวกเราอยู่ในนั้น
มานะมานีปิติชูใจ <laughs> ยังไงไหนแล้วสิอันนี้ก็คือออกมาแบบว่าจากใจเราจริง
ใช่ก็ คือคือเราเคยเรียนภาษาไทยในวัยเด็กใช่ไหมคะพี่ปอเปี๊ยะพี่ปอเปี๊ยะก็ต้องเคยเรียนว่ามันมานะมานีปิติชูใจคือมันเราเห็นจริงๆว่าแบบเขามีแค่ผมสั้นกับผมยาวแบบมีแค่ผู้ชายกับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยคือหนูก็สงสัยว่าทำไมแบบไม่มีเพศอย่างพวกเราบ้างถ้าแบบในตัวละครตัวหนึ่งในนั้นหรือว่าเป็นการเพิ่มตัวละครเข้าไปอ่ะมีเพศในกลุ่มของ
ๆอืม อืม
แอล จี บี ที คิว อ่ะมันจะทำให้เด็กๆทุกคนได้อ่านหนังสือ ได้เรียนภาษาไทยแล้วก็ซึมซับในเรื่องของความเป็นเพศว่าแบบพวกเราอ่ะแบบเป็นเรื่องปกติมันเป็นพวกเราอะค่ะมันเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตแบบอยู่ในปกติทั่วไปเรามองว่าถ้าทุกคนอะเติบโตมาแล้วอะเราเรียนรู้ตั้งแต่วัยเด็กแล้วและเราโตมาค่ะหนูมองว่าทุกคนก็จะมองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เท่าเทียมค่ะ
อืมแต่พอมันไม่มีพี่ก็ว่ามันก็มีผลจริงๆนะ
ค่ะ
พอมันไม่มีอยู่ในตำราไม่ได้เป็นนางเอกไม่ได้เป็นตัวหลักอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
มันเลยทำให้คนรู้สึกว่ามองความหมายของเราผิดไป
ใช่ค่ะ
แต่ทีเนี้ยหนูแบบจะสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ ไม่แน่นะกระทรวงการศึกษาธิการอาจจะสร้างตัวละครใหม่ขึ้นมาก็ได้
อืมต้องไป ร่วมขบวนการเขาเรียกว่าอะไรร่วมอุดมการณ์กับพี่ซินดี้ไหมคะพี่ซินดี้มิสยูนิเวิร์สที่ได้เป็น
เออ
top ห้าอะค่ะได้เท่าไหร่ที่รองสี่ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วตอนช่วง off scene ซึ่งคนในทีวีก็ไม่เห็น
ค่ะ
มานะมานีปิติชูใจ แล้วเธอจะให้เขาชื่ออะไรอีกคนนึงอ่ะ
ชื่อน้อยนาค่ะ
หนูอยากให้ตัวละครตัวนั้นชื่อน้อยหน่าเหรอคะ
ข้างล่างเชียร์ค่ะว่าชื่ออะไรชื่ออะไรชื่อน้อยหน่าหนูก็เลยว่าเออชื่อน้อยหน่าก็ได้ค่ะ
<laughs> คนที่ตะโกนขึ้นมาคือพี่น้อยหน่ามิสทิฟฟานี่หรือเปล่า
<laughs> ใช่
<laughs> เขาแกล้งพี่น้อยหน่ากันเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
เราไม่อยากให้ชื่อร็อคขวัญลดาเหรอ
อุ้ยหนูว่ามันดูอาจจะเป็นชื่อที่แบบ มีความเจาะจงเฉพาะบุคคลไปนิดนึงอยากให้เป็นชื่อที่แบบ ใครฟังใครอ่านก็รู้สึกว่าแบบเป็นชื่อใครก็ได้เหมือนมานะมานีปิติชูใจที่เราคุ้นกันมาอาจอาจจะต้องมีความเป็นไทยนิดนึงแบบ สองพยางค์อะไรแค่นี้พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเนาะแต่ชื่อเราก็เก๋ดีออกนะคะและนี่ล่าสุดก็คือคนในบางกลุ่มเขาก็แบบว่ายินดีกับคำว่าล็อกมงแต่บางคนก็เอาไปตีความหมายว่าล็อกมงเป็นลอลิงอย่างเงี้ย
<chuckles> ค่ะ อื ม
เอาไป make joke อะไรตลกขบขัน
แต่หนูแบบชอบแอบไปร้องไห้อะไรเงี้ย
จริงเหรอ
ใช่หนูหนูชอบแอบไปร้องไห้ว่าแบบเวลาหนูจะทำอะไรเวลาไปเดินหรือว่าทำอะไรแล้วเนี่ยหนูชอบทำอะไรที่มันแบบทำให้สุดอะไรเงี้ยแล้วหนูทำไม่ได้หนูชอบหงุดหงิดกับตัวเองอะไรเงี้ยซ้อมเดินเสร็จแล้วแบบกลับห้องไปก็ร้องไห้ว่าแบบนอยกับตัวเองว่าทำไมแบบเดินเหยียบชุดอยู่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สมมติถ้า เมื่อวานเนี้ยหนูไม่ได้มง
ค่ะ
หนูจะกลับมาประกวดใหม่ไหม
รอบชุดว่ายน้ำที่ Marriott หนูจำได้หนูปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำมาก
ค่ะ หมายถึงว่าปวดแบบว่าปวดท้องหรือว่าปวดถ่าย
ปวด
ว้า